ขอเสียงกรี๊ดหน่อยเลย ขอต้อนรับครับวิกเตอร์พิกเลตคริสและสิงโต
เย้
จริงว่ะเออดีแล้ววิกเตอร์น้องมาอยู่กับพี่อาถัดมาครับผม
สวัสดีครับคริส พีรวัสครับผม
เดี๋ยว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 ไอ้วิกเตอร์อย่า
เออ
อ่ะ
เออลองทำให้ดูหน่อย
เอามา เอามาทีมงานซาวมานะถ้าเกิดซาวอย่าบังอย่าบังอย่าบังโอ้โหไม่ได้เลยจริงๆค่ะโอ้
ลองทำ
เอา
โหถ้าซาวเลยหลบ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 
พี่
ไอ้
ท่าเต้น
ไอ้เลโอ ไอ้แกอย่าบัง ไอ้แกอย่าบัง
ผมคิดว่าผมจำแค่รอบเดียวก็แบบเออ
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ลองดูลองดู
คือ
พี่ยังจะย้ำผมอีกนะ
พี่
คิดพอไหมคิด
หนึ่ง ขอแค่ท่าเด็ดท่าเด็ด
ทำไม
หนึ่งสองสาม
ทำอะไรวะพี่เอาจริง
แต่แต่ ไปไอ้ท่าเปิดตัวไง
ผมขอซาวได้ไหม
ท่าเปิด
ซาว อ่ะโอเค ถ้าซาวไม่มานี่ก็ได้อ่ะหนึ่ง
อ๋อ ไอที่แบบว่า
อ่ะได้
ไหนไหนไหนยังไงยังไงยังไงขอขอเสียงดนตรีจากพี่เลโอด้วยได้ไหม
อ่ะโอเค โอเคได้เดี๋ยวร้องให้หนึ่งสองสามโอ้ my darling ไม่เอาอย่างงอนนะ
ได้ เอาอย่าง
darling งอนมากเดี๋ยวแกนะ darling โอ้ baby ให้อภัย
พี่
นี่ไง
โอ้ my darling เนาะ
เห็นไหมว่าคุณคุณได้เพลงประกอบท่าเต้นที่ดี
เออ ดีครับ
มันก็เลยโตครับโสดไหมครับ
ทั้งโสดทั้งสดเลยครับผม
โสดโสด คิดครับ
ครับ
คิดครับครับบอกว่าโสดครับคิดสิ่งไหมครับ สิ่งไหมครับ
ผมกลัวถ้าผมพูดอะไรไปเดี๋ยวตึกมันกลายเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์เลยนะพี่ มันจะเกินจริงไปป่ะ
อ่าคริสครับ
แต่จริงแต่จริงแล้วจะบอกว่าไม่โสดได้ป่าวะ
โสดโสดโสด
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ตังค์เดี๋ยวไม่ได้ตังค์เดี๋ยวไม่ได้ตังค์ไม่ได้ตังค์
อ่าแต่ไม่ได้ตังค์ใช่ไหม อ๋อก็อันนั้นเป็นโสดก็ได้ครับผมแต่ก็สดตามๆกันไป
เออเดี๋ยวก่อนถามจริงคุณคุณไปสดกันสองคนหรือเปล่า
ครับ ใช่เลย
คุณ
หมายถึงยังเฟรช
อ๋อโอเคโอเค
ฟ้า เรื่องสดนะคุณไม่ต้องถามใครคุณน่ะตัวสดเลย คุณน่ะเชิญนะ
อยู่ไหม อยู่ตรงนั้นใครอยู่มาเลย
เอาอยู่ด้านอยู่ด้านหลัง
มาเร็วมาเร็ว
มาเลยครับผมผมบอกเลยว่าอยู่อยู่ทีมนี้ง่ายชนะแน่นอน
มาเร็ ว มาอยู่ทีมนี้
ชนะแน่นอน
นะครับเดี๋ยวเราต้องให้ทั้งสองคนนะครับ
ไม่ดูหรอ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังเนาะ
เอ้ยอ๋อแสดงว่าเราชอบผู้ชายที่แบบว่าบั้นท้ายแน่นๆเงี้ยเหรอทำไมฮะทำไม
ทำไมถึงชอบผู้ชายอะไรนะ
ช่วยบัฟได้ไหม
ได้ช่วยถามได้
ช่วยถามได้นะ
อยากให้ทำท่าอะไรก็ได้เลย
ได้เลย
แล้วแต่เลย
ครับ
ครับผมนะ
เอา
ตอนตอนนี้คุณคุณวิกเตอร์คบกับใครอยู่ถามได้ป่ะ
ฮะ
อะไรนะพวงเอว
ควงเอวก็ควงเอวกันอยู่
ทำท่าดอกไม้บานด้วยดอกไม้บาน ดอกไม้บาน ดอกไม้บาน
ดอกไม้บาน
ทำท่าดอกไม้บานดอกไม้
ดอกไม้บานดอกไม้บานอ่ะต่อเลยถามยาวๆเลย
หันหลังหันหลัง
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 ใส่ตูดใส่ตูดใส่ตูด
แรงอีก
แรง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 
ดูท่าทางสองคนนี้นี่เขาไม่ได้จะอะไรนะเขาอยากดูเองนะเนี่ย
ไม่
อยากดูเองอยากดูเอง
ไม่ได้เช็คนะอยากดูเองในส่วนตัว อ่ามีไหมมีไหมมีไหม
มีไหมอยากสั่งอะไรสั่งเลยสั่งเลย
ยังมียังมีเวลาอยู่มีเวลาอยู่
ขอดูท่าเต้นโจ๊ะโจ๊ะ
สั่งเลยสั่งเลย
ท่าเต้นโจโจสิงโตบอกขอท่าเต้นโจโจครับ
โจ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 
เอาท่าเต้นโจโจอ่ะหนึ่งสองสามมา
โจโจมาเออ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 อ่ะยกไปยกไป
ผมไม่เห็นไง
ทำต่อได้ทำต่อได้
ไม่เป็นไร
อ่ะตัวต่อมีไหมตัวต่อ
พูดจัดมาตัวต่อจัดมา
ตัวต่อขอหน่อยเอามา
ตัวต่อยาวๆไปตัวต่อ
เอาดูก้าดูคนเต่าคนเต่า
คนเต่าคนเต่าคนเต่า
มันจะเห็นไหมเนี่ย
หมดเวลา
หมดเวลา เอาล่ะเอาล่ะผมว่าสองตัวที่ขึ้นมาเนี่ยสนองตัณหาตัวเองล้วน
ตัวเองตัวเอง
ผมก็ว่ามัน
ๆเอะอะอยู่ที่เอวอยู่ที่ก้นตลอด
บอกเนี่ยแรงๆขออีกแรงๆ
ขออีก
สองสามถอดนะครับหนึ่งสองสามถอด
ขอมา
พี่เขาหลอกไปแล้วเมื่อกี้ยังจะไปเชื่อเขาอีก
เอ้า ต่อให้ไม่เชื่อแล้วให้เรียกอะไรหนึ่งกับสามเนี่ย
ก็ที่แรกตะโกนมามันไม่ใช่ชัวร์เอาจริง
เขาเป็นคนซื่อ
ไม่ก็ เชื่อข้างหลังไง
อ่าโอเค
ข้างหลังก็กระซิบสองสองจริงๆสองจริงๆ
และนี่คือผมต้องโดนอะไรป่ะ
นี่ไงคุณไม่เคย
เรามีภารกิจเซอร์ไพรส์ก่อน
คุณไม่เคยได้ยินหรอว่าคนไว้ใจร้ายที่สุด นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะถอดได้ป่ะถอดได้ป่ะ
อันนี้แหละ อ๋อโอเคตกใจ
เออ
อ่ะตกใจตกใจ ถอดไหมถอดไหมถอดไหมอ่ะอ่ะสิงโตช่วยหน่อยสิงโตช่วยหน่อย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยถอดหน่อยช่วยถอดหน่อย
เออเออ
ช่วยถอดช่วยถอดช่วยถอดอ่าช่วยถอดอ่าช่วยถอดช่วยถอดอ่าช่วยถอด
เอาน้ำแข็งมาถูหลังดิ
อ่า อ่าถอดสิงโตถอด
เออ เล่นตัวเองอ่ะถอดถอดมา
ถอดเลยถอดถอด
เออเออ
ถอดอ่าถอดเออ
โอเคอ่ะทีมงานมาเก็บหน่อยครับทีมงานรบกวนหน่อย
โอเคครับมา
ให้ให้คนนี้ถือให้คนนี้ถือ
มาพี่บู
อ่ะเออโอเคให้เขาถือก็ได้
นี่เลย เอาละครับ ไปเลยไปเลยอาแฟนคลับเชียร์ได้แฟนคลับ เสียได้ กลับด้านเปล่ากลับด้านเปล่า กลับด้านเปล่ากลับด้านเปล่าเอาแล้วครับ
หนึ่งนาทีผ่านไป
เออ ใส่เสื้อนานแล้วนะเฮ้ยได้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 แล้ว
หนึ่ง นาที สามสิบวิผ่านไป
เอาช่วยใส่หน่อย
อ่ะช่วยหน่อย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  เอาโอเคไป photo booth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  อ่า photo booth โอ้โหกลับมา กลับมากลับมากลับมา
โอเค
กลับมาเอาโอเคอยู่ตรงนี้โอเค หมดเวลาโอเคเหลือเวลาอีกสี่สิบวินาทีสรุปคู่นี้ทำได้
อายุเวลา
เย้ นะครับแน่นอนนะครับทีมโอริโอนะฮะคริสกับสิงโตทำได้นะครับน้องผู้โชคดีทั้งสองคนนะครับก็จะได้บัตรชมภาพยนตร์ไปนะครับอ่าให้คริสกับสิงโตมอบให้เลย
อ่ามายืนตรงกลางครับยืนตรงกลาง
ที่มาร่วมกิจกรรมของเราในวันนี้นะครับกับ Cornetto Pre Valentine Bye Bye คนโสดของพวกเรานะครับก็ถือว่าสนุกสนานมากนะครับวันนี้ได้มาเจอกับสองนักแสดงสี่นักแสดงดัง
ครับผม
จากสอง
ที่อ่าก็เป็นความประทับใจใหม่แล้วนะครับ เพราะว่ารอบนี้นี่สยามเลยนะครับ ก็คนเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Cornetto นะครับ แล้วก็อ่า ไอโอริโอเนี้ยนะครับ
ครับ
บอกเลยนะครับว่าอร่อยมากนะครับ
ฮะ
ผมกินทุกวันหลังอาหารเลยนะฮะ
เหรอ
ใช่ครับผม
โอ้โห
ว่าใช่กินของคาวแล้วก็มีของหวานอ่า
ใช่ครับมันต้องต้องตบแล้วต้องตามด้วย Cornetto Oreo เท่านั้นจริงๆพี่
คริสครับคริสครับ
จริงๆ
เผื่อพี่ๆผู้ใหญ่ดูอยู่อยากจะได้พรีเซนเตอร์คนใหม่
พี่นะ เชิญครับพี่ครับ
หรอครับ
ถ้าเกิดอยากได้พรีเซนเตอร์ครับเชิญครับพี่ครับ
แต่ผมเขินจังเลยครับ แต่แค่อยากจะบอกว่าอร่อยเฉยๆครับพี่
อ่า พูดมาขนาดนี้อยู่ไป
ครับพูด
นี่
คือบ้านบ้านผมนี่แทบจะแบบว่ามี Cornetto อยู่เต็มตู้เย็นจนไม่มีที่เก็บอะไรเลย
โอ้ยผมว่า
เออ
พรีเซนเตอร์เนี่ยเป็นคนเดียวไม่ได้ต้องมาเป็นคู่
อ๋อ
อ่า
จริงๆจริงๆเรากินแท่งเดียวกันทุกวันอยู่แล้วครับ
อ่า
จริงๆครับ
กินอะไร
อะไรนะ
กินส่วนไหนกินหัวหรือกินโคน
จริงๆแล้วช่วงโคนเนี่ยอร่อยนะฮะ
อ๋อโอเคกินคนหัว
อ่า
ครับ
โคนหัวโคน
เป็นคนหัวโคนก็ต้องกินโคนไงฮะ
ไม่ ไม่ ก็เรียกว่ากินตั้งแต่หัวยันโคนเลย
อ่า
ใช่ครับหมายถึงว่าไอศครีมนี่แหละ
อร่อยหัวเย็นโคน
ครับผมนะฮะอ่ะก็ถือว่าเป็นการพูดที่ลงตัวอย่างที่น้องๆบอกนะครับ
อ่า ครับ ครับผม
ที่ตรงนี้นะครับผมก็ขอให้มีคู่ทุกคนในวันวาเลนไทน์นี้นะครับ
ว่า เออ อ่ะสิงโตสิงโต
พี่โก้
อวยพรหน่อย
จริงๆผมก็เห็นด้วยกับคริสนะครับว่าใครที่มาร่วมงานเนี้ยครับ ก็ขอให้วาเลนไทน์นี้ไม่โสดกันแล้วกันนะครับ
เออ
อะไรนะ ฮะ อะไรนะคิดเขาบอกว่าอะไรนะ อ๋อพูดเสียงสองพูดเสียงสองคิดเฮ้ยสิงโตคุณพูดเสียงสองมาเมื่อกี้
พูดเสียงสอง ได้หลายเสียงเลย
ได้หลายเสียงได้หลายเสียง
เอออ่ะต่อไป
อ่ะพี่เด็กครับมาก่อน
ป้อนป้อนกัน
อาป้อน ป้อนเลยเหรอ
ป้อน
อาป้อนอาป้อนมาใครแกะให้ใครอ่ะ
เอาพี่กินเข้าไปดิ
แกะแกะ
เออเขาต้องเขาต้องแกะ
ต้องแกะก่อน ต้องแกะก่อนนะแกะใครแกะให้ใครอ่ะพี่แกะพี่แกะ
นะครับเออ เดี๋ยวพี่พี่ผู้บริหารรออยู่เปล่าไปถ่ายรูปก่อนไปถ่ายรูปก่อนพี่พี่ผู้บริหารรออยู่
ถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวกลับมาป้อน
นะครับ
เดี๋ยว